การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม รายวิชาสังคมศึกษา การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อม เกิดขึ้นจากการกระทำของมนุษย์และธรรมชาติ สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา นี่คือภาพเหตุการณ์น้ำท่วม ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ และส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ นอกจากนี้ มนุษย์ยังตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งส่งผลให้สิ่งแวดล้อมเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่น การประกอบอาชีพเพาะปลูก การปล่อยควันเสียจากยานพาหนะ การทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ การตัดไม้ทำลายป่า การประกอบอาชีพเพาะปลูก นอกจากจะส่งเสริมให้มนุษย์ของเรามีอาชีพ มีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เมื่อมีการเพาะปลูก การถากถางหน้าดินจึงทำให้ภูมิประเทศหรือพื้นที่แต่ละพื้นที่ จากที่เป็นป่าก็จะกลายเป็นพื้นที่ในการเพาะปลูก จึงส่งผลให้ธรรมชาติได้เปลี่ยนแปลงไป เพื่อแลกกับความเป็นอยู่ของมนุษย์ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ การปล่อยควันเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ หรือการใช้รถใช้ถนนทำให้มีควันออกมาจากท่อไอเสีย ส่งผลให้อากาศไม่บริสุทธิ์ หรือเกิดมลพิษทางอากาศ มนุษย์ในปัจจุบัน จึงต้องใช้ชีวิตโดยการสวมใส่แมสเมื่อออกนอกสถานที่นะคะ นอกจากนี้ ฝีมือของมนุษย์ยังมีการทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ ทำให้มลพิษทางน้ำเกิดขึ้นได้ น้ำเน่าเสีย สัตว์น้ำลดจำนวนลงเรื่อยๆ เนื่องจากที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำเน่าเหม็นนั่นเองค่ะ การตัดไม้ทำลายป่าทำให้ภูเขาส่วนใหญ่ทางภาคเหนือกลายเป็นภูเขาหัวโล้น และส่งผลให้สัตว์ป่าไม่มีที่อยู่อาศัย จึงทำให้จำนวนของสัตว์ป่าลดน้อยลง เพราะฉะนั้นเด็กๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ จะต้องช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกันนะคะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากธรรมชาติ เมื่อธรรมชาติให้ชีวิต เราก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะคะ ว่าธรรมชาติจะส่งผลเสียต่างๆตามมาด้วย ภัยธรรมชาติได้แก่ น้ำท่วม แผ่นดินไหว คลื่นลมพายุซัดฝั่ง ไฟป่า น้ำท่วมเกิดจากภัยธรรมชาติ ซึ่งจะเกิดในฤดูฝน เมื่อมีน้ำหลากจำนวนมาก ทำให้น้ำไหลไม่ทัน เกิดการกักขัง และส่งผลเสียไปยังความเป็นอยู่ของมนุษย์ เกิดความเดือดร้อนในหลายๆพื้นที่ การดำเนินชีวิตในช่วงนั้น เกิดความยากลำบาก สิ่งของเครื่องใช้ หักพังเสียหาย แผ่นดินไหว เกิดขึ้นจากแผ่นเปลือกโลกเกิดการยุบตัวหรือเคลื่อนที่ จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวขึ้น ผลเสียจากการเกิดแผ่นดินไหว ทำให้ ตึกอาคารบ้านเรือนหักพังเสียหาย นี่คือภัยธรรมชาติที่เราไม่สามารถ ตั้งตัวได้ทันเลยนะคะ นอกจากนี้ ภัยธรรมชาติเกิดจากคลื่นลมพายุซัดฝั่ง ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดขึ้น จากลมทะเล ทำให้สัตว์น้ำและความเป็นอยู่ของมนุษย์ในแถบนั้นเกิดความเดือดร้อน ข้าวของพังเสียหายรวมถึงที่อยู่อาศัยอีกด้วย ไฟป่า ไฟป่าเป็นภัยธรรมชาติ ที่เกิดในฤดูแล้ง ใบไม้จำนวนมากแห้ง และมีความร้อนจากดวงอาทิตย์สะสมกันทำให้เกิดการเสียดสี เมื่อเกิดความร้อน ไฟจึงปะทุขึ้นมา ทำให้สัตว์ป่า และสิ่งมีชีวิตต่างๆในป่า ต้องหนีกันเอาตัวรอด และทำให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไป จากที่ป่าไม้มีความเขียวขจีและสดชื่น ก็เปลี่ยนไปในพริบตา คำถามท้ายบทเรียน ข้อหนึ่ง ข้อใดเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมจากมนุษย์ กอไก่ น้ำท่วม ขอไข่ ตัดไม้ทำลายป่า ข้อสอง คลื่นลมพายุเป็นภัยที่เกิดจากสิ่งใด กอไก่ ธรรมชาติ ขอไข่ มนุษย์ ข้อสาม สิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลง เพราะเหตุใด กอไก่ มนุษย์ทำลายป่า ขอไข่ สัตว์ทำลายป่า นักเรียนลองทบทวนบทเรียนกันดูนะคะ